ผมก็รับหน้าที่เป็นไวยาวัจกรอยู่3วัดแล้ววัดโสมนัสวัดเทพศิรินทร์วัดบวรนิเวศ
ครับ อืม
เรื่องไวยาวัจกรขออนุญาตขยายความตรงนี้หน่อยคืออะไรหลายท่านคุ้นกับคำว่ามัคคนายกนะมัคคทายกเนี่ยนะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำในศาสนพิธีทั้งหลาย
ครับ อืม อืมครับ
นำสวดมนต์ไหว้พระนะก็จุดธูปจุดเทียนว่าไปแต่ไวยาวัจกรเป็นตำแหน่งตามพระบัญญัติคณะสงฆ์
ครับ โอ้โฮ
ส่วนมัคคทายกนะไม่ใช่ตำแหน่งตามกฎหมายนะไวยาวัจกรเป็นตำแหน่งคณะตามคณะสงฆ์เจ้าวาดแต่งตั้งนะเจ้ามีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดนะทำหน้าที่ดูแลกิจการของวัดตามที่พระใช้ละเอาผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าวัดมีที่ดินที่มีคนอุทิศถวายไว้เพื่อประโยชน์อะไร
ครับ
เพื่อวัดเนี่ยลำพังพระบิณฑบาตน่ะไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกแค่เลี้ยงตนของท่านก็ได้แล้วล่ะนะแต่ถ้าต้องซ่อมแซมพระอารามค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายต่างๆทรุดโทรมลงไปเนี่ย
อืม ครับ
เป็นเงินไม่น้อยเลยนะดอกผลที่เก็บประโยชน์ได้จากชุมชนโดยรอบเนี่ยเขาก็จะได้มาทะนุบำรุงวัดได้ที่สมมติว่าจะต้องพูดถึงเรื่องค่าเช่า
ครับ
นะให้เจ้าอาวาสหรือพระไปทวงค่าเช่านี่ก็
อา
ไม่สวยนะครับ
เออก็จริง
มันต้องมีใครสักคนเนี่ยทำหน้าที่แบบเนี้ย
ครับ
คนที่ว่านี่คือไวยาวัจกร
ซึ่งก็คืออาจารย์
ก็คือผม <laughs>
<laughs>
เจรจาต่อรองไปประชุมพูดตรงๆสมมติว่าอยู่ดีหลังคาโบสถ์รั่วขึ้นมาเนี่ยนะถูกละไม่แปลกอะไรที่เจ้าอาวาสจะติดต่อกรมศิลปากรให้มาซ่อมโบสถ์แต่ถ้าเอาหน้าผมไปเนี่ยมันก็ดูราบรื่นดี
ครับ
เวลาพูดคุยกรมศิลปากรเพราะเข้าใจได้ว่าอธิบายว่าความจำเป็นมันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
จะต้องตั้งงบประมาณปีนี้ปีหน้า
อืม
ผ่อนมาเราพูดดูเรื่องภาษาราชการเนี่ย
ครับ
นี่คือหน้าที่ไวยาวัจกร